คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับบุคคลที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีความรุนแรงภาษาและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมสมาชิกแรงดันแอลกอฮอล์นะผม อ่ามีคนส่งเก็บเสียงมาให้ลอง ลองลอง test นะผมลองลองใช้ดูว่ามันเก็บเสียงจริงหรือเปล่านะผม ซึ่งเก็บเสียง สิบสอง มิลนี่ผมก็อยากได้มานานแล้วนะ ผมก็คิดหาวิธีทำหลายๆอย่างนะมันก็ยังไม่เก็บสักทีนะ อ่าเดี๋ยวนี้จะมาลอง test ดูนะผมว่ามันจะเก็บ เสียงหรือเปล่าที่จริงอ่ะเขาส่งมาให้นานแล้วนะผมเป็นสองอาทิตย์ได้เลยมั้ง แต่ผมเพิ่งมีเวลานะ อ่าอันนี้เป็นสิบสองมิลส่วนแปดมิลส่วนแปดมิลก็อยู่อยู่อยู่ในห้องนะใส่กล่องมาเหมือนกันนะ ผมยังไม่ test เลยนะผมเดี๋ยว test สิบสองมิลก่อนนะ อ่าก่อนที่จะมา test นะผมผมฝากร้านค้าจาก ลาซาด้า เล็กๆไว้สักร้านนะผมสามารถเข้าไปกดดูกันได้นะ อ่าครับผมวิธีการเข้าร้านค้า ลาซาด้า นะมีที่ขาย ลำอลูมิเนียมนะผมลูกแปดมิลลูกแก้วสิบสองมิลและอะไรหลายๆอย่างพวกลูกดินเผานะ อ่าครับผมวิธีเข้าคือ อ่าลิงก์ใต้คลิปนะผม
เนียมนะผม
อ่าครับผม
อ่าอันนี้
นี่ครับผมกดตรงนี้นะผมนี่นี่ อ่าตรงชื่อคลิปนะผม นี่ครับผมผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะผมสามารถกดเข้าไปได้เลยนะนี่กดเข้าไป อ่ารอสักครู่นะผม อ่าเมื่อเข้ามาแล้วนะผมก็กดตรงสามจุดข้างบนนะ เลือกให้มันเปิดในแอปนะผมอุ๊ยอ้าวชิบหายไปเอ๊ะ อ่าครับผมเมื่อเข้ามาแล้วก็จะเป็นร้านค้าของ เพจอลูมิเนียมผู้ชายขายมีเนียมนะผมเป็นเป็นเพจนี้เลยนะผม ซึ่งเขาได้มาเปิดการขายใน ลาซาด้า ด้วยนะผมเดี๋ยวอีก อีกหน่อยนะผมก็จะมี อ่าพวกวาล์วออโต้นะผมกลวยแล้วก็รังเพลิงพร้อมกลวยนะผมขายด้วยนะ อ่าตอนนี้ก็ยังมีประมาณนี้อยู่นะผมมียังมีไม่เยอะมากนะเพราะว่า เพิ่งได้รับอนุมัตินะก็มีพวกลูกดินเผาลูกแปดมิลทองแดง ลูกอะไรหลายอย่างนะผมลูกคาร์บอนอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยนะผมเนี่ย อ่ามีทั้งเก็บเงินปลายทางและโอนหรือจ่ายก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่เลยนะผมนี่ อ่าแล้วแต่ชอบเลยนะผมสามารถเลือกกันได้เลย อ่าครับผมได้อีกไม่นานก็จะมีพวกวาล์วออโต้หัวพ่นแก๊สแล้วก็พวกรังเพลิงนะผมพันท้ายอะไรลงขายด้วยนะ อ่าครับผมตอนนี้ก็ยังมีน้อยอยู่นะผมยังไงก็ฝาก อ่ากดติดตามนะผมเนี่ยกดติดตามตรงนี้นะ นี่นะผมกดติดตามร้านไว้ด้วยนะกดติดตามนะผม เผื่ออัปเดตไออัปเดตนะผมสินค้าใหม่ๆมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนนะ อ่าและที่สำคัญอย่าลืม อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube ผมด้วยนะผมจะมี คลิปหรือของมาอัปเดตใหม่เรื่อยๆนะผมกดปุ่มติดตามปุ่มนี้นะผมนี่แต่ผมกดไม่ได้นะ นะครับผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้ อ่าครับผมมาชมคลิปเก็บเสียงกันต่อเลย อ่าครับผมเดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะอ่ายังไงก็อย่าลืมเข้าไปดูลำลูกกระสุนใน ลาซาด้า นะผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ เดี๋ยว อ่าอีกไม่นานนะผมจะมีพวกรังเพลิงวาล์วออโต้พวก อ่าวาล์วพ่นแก๊สขายอยู่ใน ลาซาด้า ด้วยนะผมอีกไม่นานนะผมช่วงนี้กำลังเตรียมของอะไรหลายอย่างอยู่นะ ใจเย็นๆนะผมเรื่อยๆนะ อ่าก็เพื่อความสะดวกสบายขึ้นนะผมมีเก็บเงินปลายทางมีอะไรหลายอย่างนะเผื่อคนที่ ไม่ไว้วางใจนะก็สามารถสั่งที่ ลาซาด้า ได้เลย แต่ในอนาคตอาจจะมีใน Shopee ในอะไรด้วยนะผม อ่าครับผมอันนี้ก็เป็น เก็บเสียงนะผมสิบสองมิลนะนี่ ผมก็ยังไม่ลอง test เลยนะผมนี่ ก็เป็น อ่าเป็นคล้ายๆท่อรถมอไซค์นะผมข้างในก็เป็นรูๆนะ แล้วน่าจะมีพวกสำลีหรืออะไรอยู่ข้างในหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะผมเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะ ผมก็ให้เห็นแบบประมาณนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะผมเพราะว่า มีสมาชิกใน กลุ่มนะผมในกลุ่มนะเขาส่งมาให้นะผมนี่ ประมาณนี้นะแต่ผมลองให้ดูความยาวนะผม ปิดไปเถอะ อ่าความยาวอยู่ที่ อ่าความยาวอยู่ที่ ทั้งหมดอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดเซนครึ่งครับผม ยี่สิบเอ็ดเซนครึ่งนะตั้งแต่ตรงนี้เลยนี่ ยี่สิบเอ็ดเซนครึ่งนะครับผม อ่าขนาดท่อหนึ่งนิ้วนะก็ข้างในก็ไม่มีแหวนหรืออะไรนะผมเป็นท่อ ทำหูสีเหลืองเจาะรูนะแต่ข้างในไม่รู้ว่าเขาทำอะไรไว้มั่งนะ อ่าครับผมก็สามารถสวมกับท่อสี่หุนได้เลยนี่ผมมาเทสกับตัวนี้นะผมนี่ อ่ะนี่ผมมาเทสกับตัวนี้ ตัวนี้ก็รังเพลิงนะผมรังเพลิงยาวอยู่ที่ สามสิบเซนนะผมสามสิบเซนนะ แล้วก็ลำกล้องนะผมลำกล้องผมวัดให้ดู เดี๋ยวผมนอกก่อน แน่นนะผม อ่าเดี๋ยวผมจะวัดลำกล้องให้ดูนะผมว่ายาวขนาดไหนนี่เป็นป้อนลูกท้ายลำนะมีลูกอยู่ข้างใน เดี๋ยวลูกออกก่อน ลูกไม่ออกนะติดล็อกนะ อ่าเดี๋ยวผมจะถอดลำออกมาอันตัวนี้สามารถเปลี่ยนไส้ในได้นะผมแต่ผมจะถอดออกมาวัดให้ดูว่าลำกล้องยาวอยู่ที่เท่าไหร่นะ ใช้อุปกรณ์นิดนึงครับผม อ่านี่ใช้นี่ดันออกมา นี่นะผมสามารถถอดไส้ในได้ อ่าอันนี้ก็เป็นสิบสองมิลนะเราสามารถทำแปดมิลใส่ได้นะผม นี่ก็ประมาณนี้เลย อ่าเดี๋ยววัดลำกล้องดูนะผมข้างในยาวอยู่ที่ อ่าอันนี้สามสิบ อ่าสิบสองเซนนะผมทั้งหมด น่าจะ สามสิบกับอีก กับอีกสิบสามเซนนะผมก็เป็นสี่สิบสามเซนนะ ลำกล้องยาวอยู่ที่สี่สิบสามเซนนะผมเป็นลำสิบสองมิล อ่ามีลูกอยู่แล้วเดี๋ยวบอกลูกออกก่อน นี่ครับผมล็อกลูกผมก็เคยสอนไว้แล้วล็อกลูกแบบนี้นะผมนี่ อ่าเดี๋ยวผมจะทำลำแปดมิลไว้สักลำหนึ่งนะ อ่าวิธีใส่ก็ง่ายๆนะผมก็ใส่เข้าไปเลย อืมประมาณนี้ เอาแบบง่ายสำหรับการเปลี่ยนนะผมเปลี่ยนเราได้ไม่ต้องเปลี่ยนลำลำนอกนะเปลี่ยนเฉพาะลำในนะ ขยับไปที่เราต้องการเลยนะผมแล้วก็หาท่อดันเข้าไปก็ใช้ได้ละ นี่ล็อกกันนะผม ประมาณนี้ก็สามารถเอานี่สูงเข้าไปได้เลยปุ๊บโอ้แต่หลวมนิดหน่อยนะ หลวมหลวมนะผมเห็นเดี๋ยวต้องเอา เทปแปะไว้งั้นไม่งั้นจะหลุดแน่เดี๋ยวผมจะลองเล็งดูก่อนนะผมว่ามันตรงหรือเปล่า อ่าถือว่าตรงอยู่นะผมเนี่ย นี่นะผม ตรงใช้ได้นะครับ อย่างนี้น่าจะตรงน่าดูนะผมเนี่ยแต่ลำกล้องมันสั้นนะ มันอาจจะไม่แม่นมากนะผมแต่ผมยังไม่ test ความแม่นนะแต่ test ความแม่นจะ test กับ อ่าลำตัวนี้ลำยาวเดี๋ยว test กับ ตัววาออโต้ของผมนะวาสีขาวนะที่ติดกล้องนะผม ความแม่นนะแต่นี้แค่ test เก็บเสียงไว้ก่อนนะผม ก็ประมาณนี้เลย ครับผมเดี๋ยวมา test กันดีกว่านะเดี๋ยวขออนุญาต ประกอบไฟลำก่อนนะผม เก็บเสียงในเวลาถ่ายคลิปนะผมเสียงมันอาจจะ ไม่ลดลงหรืออะไรนะผมเพราะว่า มันเกิดจากปัจจัยหลายอย่างนะพวกแบบว่าเสียงกล้องเสียงอะไรนะแต่เสียงความเป็นจริงนี่คือมันต่างนะผม อ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า อ่าสำหรับการใช้ตัวนี้นะตัวนี้ก็คือแค่วาล์วเดียวนะผมก็สามารถกดแก๊ส แล้วก็ปิด ยิงได้เลยนะผมเดี๋ยวลองยิงให้ดู เดี๋ยวดูลูกก่อนนะผมมาไม่มีลูก นี่ครับผมเสียงโคตรดังนะแสบหูนะผม อ่ามาเดี๋ยวลองใส่เก็บเสียงเดี๋ยวผมจะลองยิง อ่า วัดความเร็วลูกเลยดีกว่านะ อ่าเดี๋ยวลองวัดความเร็วลูกแบบยังไม่ใส่เก็บเสียงก่อน สักครู่นะผม อ่าครับผมเดี๋ยวผมจะลองยิงเปล่าๆสักสองนัดนะก่อนที่จะมา อ่าวัดความเร็วนะผมแล้วก็เดี๋ยวมาใส่เก็บเสียง อ่าแล้วว่าเดี๋ยวผมจะเทสด้วยนะผมว่าระหว่างใส่เก็บเสียงกับไม่ใส่เก็บเสียงนี่ความเร็วต่างกันหรือเปล่านะอันนี้ผมจะเทสเสียงก่อนนะผมไม่ใส่เก็บเสียงนะยิงเปล่าๆก็ใส่ลูกเนี่ยครับผมนี่ลงไปกดแก๊ส ปิดนะผมพร้อมยิงแล้ว มาดูนัดแรกนะผม เสียงดังพอสมควรนะ ผมคิดว่ามันดังมากเลยนะผม ตอนนัดสองกัน เสียงดังอยู่นะผมเนี่ย เดี๋ยวผมขอเนี่ยหมอนไปลองข้างหลังด้วยนะเผื่อมัน หลุดจากผ้าไปนะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะผม ลองดูกัน นัดที่สอง เสียงดังใช้ได้นะผม เดี๋ยวมาลองใส่เก็บเสียงกันนะ อ่าใส่เก็บเสียงมันหลวมนะผมจะทำยังไงถึงให้แน่นนะเดี๋ยวผมใช้เทปพันนะผม นี่ใช้เป็นเทปผ้าเทปกระดาษนะผมพันไว้ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเงียบกว่าเดิมหรือเปล่านะผม ผมรู้สึกว่าผมเคยทำแล้วนะแบบนี้นะผมที่ผมทำคือเสียงมันดังกว่าเดิมนะเหมือนไม่เงียบนะผม เดี๋ยวมาลองดูนี้ก่อน สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะผมเทสเองเลยดีกว่า ได้รู้นะผมว่าเงียบไม่เงียบ อ่าก็ประมาณนี้พอขายแล้วนะผมนี่ ประมาณนี้เลย อ่าครับผมเดี๋ยวมาดูกัน อ่าใส่ลูกนะผม กดแก๊ส ปิดสไลด์ มาดูนัดแรกนะผม เฮ้ยแต่เสียงรู้สึกว่ามันเบาลงกว่าเดิมนะเบาลงกว่าเดิมประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผม ถึงมันจะไม่เงียบกริบนะแต่มันเบาลงนะผม เดี๋ยวลองดูอีกนัดหนึ่ง ในกล้องเสียงอาจจะไม่ต่างนะผมแต่การที่ผมฟังจากหูนี่คือเสียงต่างนะ คือเสียงมันออกนุ่มๆขึ้นนะผมแต่มันก็ไม่ถือว่าเงียบกริบนะ มันลดลงนะลดลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะผมลดลงไม่ถึงครึ่งนะ ครับผมจะลองยิงยิงให้ดูอีกนัดหนึ่งนะผมก่อนที่จะมาเทสความเร็ว ผมว่ามันช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะผม คือเสียงมันจะออกแบบว่าทุ้มๆนะมันจะไม่แบบว่าแหลมๆนะผม อ่าเดี๋ยวมาลองเทสความเร็วกันดูนะผมว่าใส่เก็บเสียงกับไม่ใส่เก็บเสียงนี่ความเร็วต่างกันหรือเปล่านะ แป๊บนึงครับผม ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะผมเลยไม่ค่อยคล่องแคล่วเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเทสใส่เก็บเสียงก่อนใส่เก็บเสียงก่อนนะผมว่าความเร็วจะประมาณเท่าไหร่นะผมยิงสักสองนัดนะผมใส่ลูกละสิบสองมิล กดแก๊ส ครับผมมาดูกัน มาดูนัดแรกนะผม อ่านัดแรกวิ่งอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบห้านะผม สี่ร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่ง นะ อ่าอันนี้ก็รังเพลิงนะผมนิ้วครึ่งนะยาวสามสิบเซนนะผมก็ ทำกล้องยาวอยู่ที่สี่สิบ สามเซนเองครับผม อ่าเปิดสไลด์นะผม ใส่ลูกกดแก๊ส อ่าไว้ยิงเล่นสนุกสนุกนะผมลำนี้ อ่ามาดูนัดที่สองนะผม อ่าสี่ร้อยสามสิบสามนะผมจุดแปดมามาดูอีกนัดนึงนะผมสุดท้ายก่อนถอดเก็บเสียงออกนะ อ่าที่ผมใช้ไกธรรมดานะข้อดีของมันคือมันมีล็อกไกด้วยนะนี่ ครับผม อ่ามาดูนัดสุดท้ายนะผมสำหรับใส่เก็บเสียงนะ อ่าสี่ร้อยสามสิบหกจุดสามนะผมสี่ร้อยสามสิบหกจุดสาม อ่ารู้สึกสไลด์เริ่มฝืดนะผมเดี๋ยวผมจะฉีดน้ำมัน นี่ครับผม ผมใช้สเปรย์ซิลิโคนนะผมที่เขาเอาไว้ฉีดพวกปืนพวกอะไรนะผมเอามา ฉีดให้มันลื่นๆหน่อยนะผม เดี๋ยวมาลองถอดเก็บเสียงออกนะวัดความเร็วว่าจะ ความเร็วจะลดลงหรือเพิ่มขึ้นหรือยังไงนะผม อันนี้ก็วิ่งอยู่มาสี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยสามสิบกว่าๆนะ อ่ามาลองแบบถอดเก็บเสียงออกนี่ ผมมาดูกันว่าความเร็วจะลดลงหรือเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะ ถอยยิงสักสามนัดนะผม ดูนัดแรกกันครับ อ่าวิ่งอยู่สี่ร้อยสิบนะผมสี่ร้อยสิบ อ่าดูนัดสองนะผม โอ้ยแสงแสบหูยิบหายนะผม ผมว่าเก็บเสียง เก็บเสียงนี่แม่งช่วยได้เยอะนะ ช่วยได้เยอะนะผมไปเก็บเสียงเสียงจอบทุ้มๆแต่รู้สึกว่าความเร็วลดลงนะผม ตอนใส่เก็บเสียงความเร็วมันสี่ร้อยสามสิบกว่าๆนะผม อันนี้ได้สี่ร้อยยี่สิบกว่าๆเอง อ่าแล้วสุดท้ายนะผมมาดูกัน อ่าสี่ร้อยสิบห้านะผมคือใส่เก็บเสียงนี่ความเร็วเพิ่มขึ้นนะ หรือว่าเพราะว่าเรายิงห่างไปหรือเปล่านะผมเดี๋ยวมาลองดูยิงห่างๆสักนัดนะ อ่าผมจะลองยิงห่างๆเครื่องวัดนะผม หนึ่ง หนึ่งสอง อ๋อไม่ต่างกันนะผม วิ่งอยู่ที่สี่ร้อยสิบหกนะผม เดี๋ยวมาลองดูนะว่า อ้าวชิบหายกดผิด คือมันจะย้อนดูรอยไอ้ไอ้เลขเก่าๆได้นะแต่ผมลองกดดูก่อนลืมไปด้วยนะผมไม่ทำนาน ไม่รู้ว่ากดตรงไหนนะผมนี่อันที่หนึ่ง วิ่งอยู่สี่ร้อยยี่สิบห้านะผม นัดที่สองวิ่งอยู่วิ่งอยู่สี่ร้อยสามสิบสามจุดแปดนะ อ่าเก็บเสียงนัดที่สามวิ่งอยู่สี่ร้อยสามสิบหกนะผม อ่ามาดูตอนถอดเก็บเสียงนะ ถอดเก็บเสียงวิ่งอยู่สี่ร้อยสิบนะผมนัดที่หนึ่ง นัดที่สองวิ่งอยู่สี่ร้อยยี่สิบสี่นะผม อ่านัดที่สามวิ่งอยู่สี่ร้อยสิบห้าจุดสองนะครับผมนี่ อ่านัดที่เจ็ด นัดที่แปดอ่ะไปไหนแล้วไม่รู้ครับผมนี่ไปมั่วเลยอ๋อมันย้อนกลับมา เป็นรอบหนึ่งใหม่นะผม ก็ประมาณนี้ผมผมคิดว่าใส่เก็บเสียงก็ช่วยได้เยอะนะ คือยิงนี่เสียงต่างกันเยอะเลยแต่ในกล้องมันอาจจะไม่ต่างเดี๋ยวผมจะลองยิงลำยาวอีกทีนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะเอา ลำอันนี้ออกนะจะลองใช้ลำยาวดูว่าความเร็วจะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ แน่นครับผม
ต้องโดนน้ำโซลาร์ดีบ้านเนี่ยก่อมาก่อนบล็อกไหม
เดี๋ยวผมเปลี่ยนลำสักครู่นะครับผม อ่าครับผมผมจะลองยิงลำยาวเก้าสิบเซนนะว่าความเร็วจะอยู่ที่เท่าไหร่นะผม อันนี้นะผมมันมีตัวแค่วาล์วออโต้ข้างหน้าวาล์วเดียวนะ เราต้องกดแก๊สก่อนที่เราจะใส่ลำนะเพื่อให้อากาศเสียมันระบายออกทางลำกล้องนี้นะผม อ่าแล้วก็ใส่ลำนะผม
แล้วบอกว่าอะไรที่มันเซ็ตได้ก็เซ็ตไปก่อนสิเพราะไม่ได้อย่างเดียว มันหลายอย่าง
อ่ามาดูนะผมว่าลำยาวเก้าสิบเซนจะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะ อ่ะมาดูกัน อ่าเสียงออกแหลมๆหน่อยนะผมก็วิ่งอยู่ที่ห้าร้อย ห้าสิบแปดจุดศูนย์นะผม
บอกเอาแบบนี้เลยไม่ใช่กี่ก้อนคำนวณมาสิจะได้คำนวณจะได้รู้ว่ากูต้องจ่ายเท่าไหร่
อ่ามาดูนัดที่สองกัน
ได้ได้จะได้รู้เงิน
เออก็ไม่เอา มึงเชื่อบอกไหมก็มีมึงเชื่อบอกไหมล่ะถ้าสองสองพันมึงเชื่อบอกมาสิ ที่เหลือลูกก็ออกเอง
อ่ามาดูนัดที่สองนะผมลองยิงแค่สองนัดนะ
ไป
สำหรับลำยาวอยู่ที่เก้าสิบเซนนะผม
ทำได้ทั้งหมด
รังเพลิงยาวอยู่ที่สามสิบเซนนะ
จ้างก็ทั้งหมด มึงออกไปจากบ้านกูกับ
อ่าครับผมวิ่งอยู่หกร้อยหนึ่งเลยนะผม
เรานะ
เฮ้ยรังเพลิงยาวที่สามสิบเซนเองไม่น่าถึงหกร้อยนะผม
เราทำเราทำเองนะเราก็ ฐานก็
ผมลองดูอีกทีนะผมข้องใจ
อ้าวเรื่องมันคนแบกใช่ไหมแต่ผม
โหลำแน่นมากนะ
จ้างไอ้คนที่ขายแหละไอ้คนที่มาส่งนั่นแหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้ คานเนี่ยที่เราทำอ่ะเราใช้อิฐบล็อกก่อไหมถามหน่อย
เนี่ย
จะใช้อิฐบล็อกก่อได้เราพูดถึงคานอ่ะคานก็รับน้ำหนักบ้านเนี่ย
ไม่น่าวิ่งถึงหกร้อยนะลำยาวแค่สามสิบเซนนะผม
บ้านเขาแบบบล็อกนั่นแหละ
อ่ะมาลองดูนะผมลองนัดนัดนี้นัดสุดท้ายนะผม
เขาพูดอะไรเสร็จทุกอย่าง
ดูกัน
บอกไม่ทำก็ออกไป
อ่าห้าร้อยเก้าสิบสองจุดเจ็ดนะผม
แต่เนี่ยแพ้
<laughs> ลองดูอีกทีนะผม
ได้ บล็อกสองก้อน
ข้องใจนะ
ยาว บล็อกมันสองก้อนหนึ่งบล็อกก้อน
กดแก๊ส
หนึ่งบล็อกมันก้อน
อ่าอันนี้นะสุดท้ายจริงๆนะผม
เออแล้วไอ้นี่มันสิบแปดบาทผมบอกสองหก
ลองดูกัน อ่าก็เป็นห้าร้อยเก้าสิบหกจุดหกนะผมหัวเกือบหกร้อยนะอ่าไม่น่าเชื่อนะผมรังเพลิงยาวแค่สามสิบเซนเอง
ไอ้หนุ่มมันทั้งปูน
อ่ารังเพลิงแค่สามสิบเซนเองนะผม เป็นท่อนิ้วครึ่งนะ
ได้ยายาเฉยเลย
นี่นะผม สามสิบเซนจริงๆนะผมนี่
ปูนของมันสำเร็จรูปปูนสำเร็จ
นี่ สามสิบเซนเป๊ะๆเลยนะผม อ่าครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมเป็นการ รีวิวนะครับผม อ่าท่อเก็บเสียงสิบสองมิลนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวตัวแปดมิลให้ดูนะผมว่า จะเป็นยังไงนะแต่ต้องใช้อีกกระบอกนะตัวนี้ยิงแปดมิลไม่ได้นะผมเพราะว่า มันมีแค่วาล์วหน้าวาล์วเดียวนะมันไม่สามารถระบายออกทางลำกล้องได้ มีทางเดียวนะผมคือต้องทำไส้มันนะผมใส่ลำอันนี้ ถึงยิงได้นะให้อากาศเสียระบายออกทางนี้นะผม หรือว่าเราทำยิงเหมือนเราสิบสองมิลก็ได้ดึงลำออกนะแล้วก็เอาลูกแปดมิลใส่นะผม เดี๋ยวดูก่อนนะผมว่าจะลองยิง ใช้ลำใช้กระบอกไหนยิงนะไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะผมเดี๋ยวผมจะทำ คลิปมาเรื่อยๆนะผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ฝากไว้เพียงเท่านี้นะผมสวัสดีครับ